หมอบลงหมอบลง ลุ้นนำกันพี่น้อง เออ
เรียบร้อยบาด
โอ้ยบับเป็นพี่น้องเลยตัวหนึ่งเต็ม
อุ้ยกองเชียร์ตบมือแปะๆว่ะโอ้
<laughs> มาหอดกาแฟ โอ้หาเงินสามมือ โอ้ยไปอาดลาดพี่น้องเอ้ย
อู้หมักไงเลยวะ พี่น้องเอ้ย ลุ้น สวัสดีครับผมบ้าวปุ้ยครับพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีเพื่อนๆครับพี่น้องมื้อนี้จึงห้ามเที่ยงครับพาพี่พาน้องครับ มาจอบหายิงกบเด้อพี่น้องเอ้ยสาบาวปุ้ยนี่แหละครับ ลมแห้งวันนี้เป็นไรบ่พี่น้องเอ้ย ลมไวๆไปรุ่นไปหาช่องเบิ่ง เอ้ากาแฟมันมานำอีกแล้ว ลมแห้งครับพี่น้องเอ้ย
ครับพี่รุ่นอีสานบ้านน้อยครับ วันนี้มาหายิงกบอีกกับเบ้าปุ้ยครับ แต่ว่า ตอนแรกที่เบ้าปุ้ยยิงเบิ่งก่อน
โอ้ยแม่นบ่วัยรุ่น
พอ เอฟ ซี เรียกร้องว่าให้เบ้าปุ้ยยิงมึงหน้าวันน่ะ
เจ้
คือบอกนี้เป็นตะล่มแห้งแต่ว่า มอบไม้ให้เบ้าปุ้ยก็เสียงกัน เห็นตัวนึงอยู่หันละหมอบเขาเด้อ
ให้แม่นแนวให้แม่นแนวใส่ก้อนหินว่าสิสั่งมาจักสองคิวซั่นดอกว่า
ได้หนึ่งเบ้าปุ้ย
อ่ะลองเบิ่งครับพี่น้อง ถือบ่ถือจั่งลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ
รุ่นน้ำเบ้าปุ้ยมื้อนี้ อาศัยฝากกองน้ำเบ้าปุ้ยละ
โอ้ย
บ่ได้ก็ยังได้ก็จะไกลเมียไกลตัว
อืมข้างหมอลัดโลด
อืม ไป
ครับพี่น้อง มีรุ่นเฮ็ดไว้น้อยโพดจักห้าสิบอันพอดี
หมอบลงหมอบลง ลุ้นนำกันพี่น้อง พญรุ่นขอขันรายการพ่อแม่พี่น้องจะข้าวกันเด้อครับ นี่ครับปลาร้าบองสุกพอหน่อยซ้อยเดิมปลาแดกนัวๆสมุนไพรเน้นๆบ่มีกินข้าวไร้สารกันบูดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพียงกระปุกละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นครับ สนใจสินค้า add ไลน์แอดพอน้อยหนึ่งสองสามมีแอดน้ำหนาน้ำเด้อพี่น้องฝากอุดหนุนซอยพอดองนี่เด้อพี่น้อง พอหน่อยซอยเดิม บ่ถืออุ้ย ข้าง บ่ถือ ทางสามโยชน์โหลดพุ่นไหม
เรียบร้อยบาด
โอ้ยบับเป็นพี่น้องเลย ปะโทษโทษโทษ ออกมาเพิ่งดู ปะโท ดอกที่สามได้ผลเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ เก็บผักลัดเด้อแม่มันสิเลย นี่หนึ่งตัวหนึ่งเต็ม
อุ้ยของเคียตัวมือแปรๆว่ะโอ
<laughs>
้
มาหอดกาแฟ หนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับ มันมัน เอาละ นี่
สามดอกพี่น้อง
เก็บผักลัดเลยกันเบ้าปุ๋ยได้ใบผุแล้วป่ะนี่ โอ้โห ตัวคู่ซะเนาะ นี่หนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับ
แท้
โธ่เก็บผักลัดเลยเด้อพี่น้องเอ้ยป่ะนี่ อืม โธ่ บนฝีมือธรรมดาปันนี้ตัวนี้แม่ ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ครับให้เบ้าปุ๋ยยิงมึงเนี่ยนะว่าซั่น เดี๋ยวเบ้าปุ๋ยเลาะ ไหลลงกัน โอ้หัวดำปีๆอยู่เบ้าปุ๋ย มุดแล้วโอ้บ่ทันมุดบ่ทันมุดยังอยู่ยังอยู่ มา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  เห็นแล้วพี่น้องเห็นบ่ดำปีๆอยู่นั่น เอาละ เดี๋ยวบ่โดนบ่โดน ให้เบ้าปุ๋ยเช็ดกัน เอามันมุดเหรอต้น โอ้ยเอาไหม โม่แล้วพี่น้อง โม่แล้วโม่แล้ว โอ้หาเงินสามมือ เอาไหม บ่ถือ หึ โพ่ไปโอ้พี่โพ่อีกแล้ว หลุนกันพี่น้อง หลุนน้ำเบ้าปุ้ย ห่างสามร้อยเมตร โอ้ยไปอาดลาดพี่น้องเอ้ย ตกไกลแล้วเดี๋ยวต้องเจอพายุรุ่นแล้วบัดนี้ ไปเก็บลูกพุหึ คือดีเลยติ มาพายุรุ่นลองมือกันนะ เออเอาเอาเอารถไปเอารถไปให้เบ้าปุ๋ยจัดการเลยไป ไป
คืออย่างรุ่นนี้แล้ว
เออ
มาแพ้แล้วลูกพวกนั้น
อืม เปียกแค่ลูกยับเข้าไปใกล้ๆ
มันคือมุดตัวใช่ไป
ไปผูโจดังมาเลย อืม
บ่อยู่
บ่อยู่ โอ้เสียดายเด้เนาะ
หยังวะ
ไปเก็บลูกพุมาก่อนไป เดี๋ยวลูกพุสิเปียกน้ำหมด เดี๋ยวไปรุ่นหนึ่งล่องเมืองหลังงาน เก็บลูกพุขึ้นมาก่อน
เป็นไงกูไปเนี่ย
หืม เอามาตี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 น้ำหมดก่อนตีน้ำหมดก่อน ลูกบ่เปียกเลยอยู่ลูกเดียว
ดูเดียว
เอาตักตีตีจักหน่อยเคาะเคาะ มันสิได้แห้งพึ่งแดดไว้ก่อน ทดลองฝีมือบัดว่าหันก็ยังจบโอโลเนาะ
มันนั่น
มันฟุก
ฟุก
เดี๋ยวไปรุ่นลองเบิ่งบัดนี้
จับใส่ อ่ะพี่น้องเปลี่ยนขาครับ เปลี่ยนขาเด้อพี่น้องเอ้ย ขาเชียร์เรียบร้อยแล้วล่ะผู้เรียบร้อย
บ่ถือ ปุ๋ยปุ๋ย
ถือวะ
บ่บ่ถือ
อืม ปาดโทษ
ที่ไหนดิ
ขาเชียร์แล้วเด้อพี่น้องแอลกอฮอล์เอามานำอยู่
บ่ต้องห่วงโอ้ยกินแล้วกินแล้ว
เอาอันนี้ใส่ละ
หัวหัว
พี่พี่
โอ้พี่แข็งเลย กบเป็น โอ้ไก่ โอ้ยตามหล่นเว้ย
เอาพี่น้องลองเบิ่งไป
เอาเจ้า โอ้บ่ถืออีก โอ้ย
ไปใส่ละ
นี่แต่
พวกบ่วัยรุ่น
เดี๋ยวพวกอยู่
โอ้ยเอาละครับพี่น้องมานี่ กบตัวนี้บ่ต้องใส่ขี้เด้อวัยรุ่น
สองคนยังบ่ถือเลย โอ้ยเสียดาย
นี่สิเอิ้นมีตู้มานำติพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ท่านนี่คืนนี้อยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถ หาข้าวเดียว
ง่ายมองเด้อพี่น้องเอ้ย ง่ายมาสาอินทผลัมครับลองเบิ่งสิมีบ่ พูนวัยรุ่นเฝ้าอยู่กกล้วยครับ
เห็นโดดลงสองสามตัวอยู่เด้ทางสิบ่มีตัวใหญ่ปานใด
พวงามเลยเด้
แต่ว่ามีตัวตัวใหญ่ๆอยู่ โดดลง รอเบิ่งจักคราว อืมสิง่ายบ่ได้ดอก พอดีก็บ่ปูแห้งพี่น้อง แม่เบิ่งดีๆเด้อ ยิ้มซะนี่เฮา
จะได้บอกเพิ่นมอดไฟไว้ก่อนวะ
อืม เป็นซั่นตัวติ แม่เบิ่งเตรียมเตรียมหยัง
ยามเก่าพี่น้องเอ้ยจอดไว้แต่โดนกับบ่โผล่จักเที่ยสายอินทผลัม มาเลาะเบิ่งครับเฟียแถวเก่าเบิ่ง หามันมี ตัวนั้นตัวว่าไผรุ่น
เจ็ดตัวตัวนึงอยู่ ตอนที่แก่อยู่ตัวผม เนี่ยแต่ว่า
กินเฝือใส่เฮาบ่เนี่ย แต่เขียดว่าคิกแล้วลอยลองอยู่นี่
ตัวนึงที่คือเกี่ยวอะไร บ่ถึกโอ้ย เสียดายเด้โอ้ย
พลาดพี่น้องพลาดพลาดเอาไหม
มัน มันเอียงบ่ได้องศามันเนาะ เรียบร้อย
เรียบร้อยบาดพี่น้องเอ้ย เอาดองดองพูดพี่น้อง
โอ้โห
พูดครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หาเนี่ยโอ้ยตรงนี้คุณ
ใส่ใส่ไปเลยไปพูดต่อ ไปเลยไปรุ่นไปเลย พูดครับพี่น้องไปรุ่นกำลังไปครับ หัวโผล่โมยพี่น้องเห็นปะ พูดครับ รุ่นแก่นะพี่น้องเลย สู้มาพี่น้องเบิ่งครับ ไปรุ่น ไปแล้ว กบพี่น้องเห็นกบบ่นั่น พี่น้องลูบบ้องลูบบ้องเลย อู้นเพิ่นต่อยลูกคู่อยู่พี่น้องเอ้ย ขอบฟ้าฟังเอ้ยขอบสาฟังมุนครับ ตอนนี้ท่านเอาขึ้นมาเด้อพี่น้องเอ้ยลูกบองลูกบองเอ้ย รุ่นไกลๆครับ อู้ตัวนั้นพลาดเด้อพี่น้องเอ้ยเหลือตัวนี้ครับมันยั่งบ่ล่ะวัยรุ่น
ยังอยู่นะ
หึลูกบองลูกบองพี่น้องเอ้ย ครับ อู้หมักไงเลยวะ พี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ตาลงไปแล้วครับบักนะ โอ้ยระวังต่ำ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 ตุ่มมาเลย ยังบ่ล่ะวัยรุ่น อ๋อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้แต้มโอ้สองตัว คนละตัวคนละแต้มก็เบาปุ๋ย ขาดที่เลย
มือสิบ่หมานไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
มันสิว่ามันซุยแล้วซุยอีก
มือสิหมานเฮ็ดจั่งใดก็ถูก
นี่ ตัวความงาม
ไปแล้วครับวัยรุ่นไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หนีลงมาแล้วพี่น้อง หนีลงมาแล้วไปผู้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ หยับลงมาแล้วพี่น้อง หยับลงมาแล้วตูดลงมาแล้วพี่น้อง โอ้ยบอกปานนั้น ตูดบั้งไฟเนาะ เรียบร้อยบ่ บู๊ยแต่นก มือเกเรให้มันเสียบอันงาบัวติพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งนำกันครับบัดนี้ ครับเกเรอยู่พี่น้อง ไปแล้วพี่น้องลงไปรุ่นลงไปเอาแล้วบัดนี้ เอาเราย่านมือหาภาษาก่อนพอนะ โอ้ยพี่น้องลอยลองลองกับพุ่น เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย เอาไม้สาวอันหักมาอีกเด้อล่ะ เอาละลอยลูกบองลูกบองแล้วพี่น้อง ลอยแล้ว เลิกอยู่เด้ล่ะ ลงไปข้างเรือปลาแหบเด้อ ยังบ่ล่ะ อือพี่น้องเอ้ย อ๋อ
ตัวใหญ่
ขึ้นได้บ่ล่ะ
ผมดูสั้นครับ โอ้ย โอ้ หลุดตัวเนาะ หลุดตัวเนาะหลุดตัวเนาะที่ว่าตัวใหญ่ก็สุดเทียอยู่ส่วน หมาแล้วพี่น้องเรียกว่าหมานได้แล้ว สามตัวแล้ว
เอาลงไปครับเขาเงียบ สองตัวครับโอ
สองตัว้
ตัวที่สามมีเถียงหน้าพุ่นพี่น้องเอ้ย
ตัวหนึ่งอยู่พุ่น แม่น
ไปไว้เถียงหน้ามีตัวพุ่น
กลับไปกินน้ำ สองตัวแล้วเดี๋ยวรอเบิ่งอีกหน่อยแม่นบ่ถึงพวกตัวบ่อยู่
ครับพี่น้องไปรุ่นเจ้าพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ตีปลายภูลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว อมแล้วพี่น้องอมแล้วอมแล้วอมระว่างอมระว่างอมระว่างอมจนเปียกเรียบร้อยไม่ บาดเนี่ย มิดซีรีไปพี่น้องเอ้ย โอ้โห บาดนี่บ่ติงเลยพี่น้องบาดนี่ ฮะลงไปเอาเลยพี่รุ่นบาดนี่ ฮะ อย่าลงทางลัดเด้อพี่น้องเอ้ยต่ำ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 ลง โอ้โห มันนี่กินฝืดพี่น้องถือว่าหมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ จับขึ้นมาแล้ว โอนต้นไม่บักเอฟใหญ่พุ่น ท้องขาหวานหวายพี่น้องเอ้ย ฮะถ้านาง ถ้านางกับผ่าแตกดูกว่าว่าหันนี่ที่ ว่ามันเห็นกบหน่อยสนอก ไปพี่น้องมานี่ พี่รุ่นกำลัง โอ้ตัวนี้มันจ้ากินฝืดครับมื้อนี้ ถ้าเก่าพี่รุ่นกับบ่พลาดเด้ พลาดหอดสองตัว บรรยากาศตอนสีแดงเลยพี่น้องเอ้ย ยิงกบนำกันครับ มาแล้วครับพี่น้อง เออเรียกว่าได้ขากละครมาแล้ว กำลังใส่เกือบแล้วคือเที่ยวหยุดเที่ยวหันหน้าหันหลังอยู่ ฮึปาทหารแต่ หัวหันใส่หันอยู่เป็นพี่น้องพูนผ่านด้านมาอีกแล้วหลอดกระดังแหลไปยิงเสียงมาแล้วพี่น้อง มาแล้วโจมแอวมาอย่างมั่นใจครับ แอวกบด้วยพี่น้องเลย โอ้โห
ตัวนี้
พี่น้องเอ้ย ก่อนนะ
ถือว่าหมัน หมันแล้วพี่น้อง ตัวงามสามตัวพ่อเราพี่น้อง
เนาะ
คือที่พ่ออยู่พ่อกินร่วมเดียวเป็นสี่ตัวจะได้ขอบคุณด้วยแฟนคลับสมองสบอนที่ติดตามที่ชมอิสานบ้านดงน้อย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ คลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ